พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทัวริงเครื่องยนต์ 1,000 ซีซี รุ่นใหม่ ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวในญี่ปุ่น ว่ามันจะใช้ชื่อรุ่น CBR 1000R ย้ำนะครับว่า CBR 1000R จะมาขายควบคู่ไปกับ CBR 1000 RR โดย CBR 1000R รุ่นใหม่ที่ว่านี้จะมีรูปแบบดีไซน์ในสไตล์ของ Sport Touring ซึ่งจะแตกต่างจาก CBR 1000 RR ที่เป็น Sport Racing หรือ Sport Race Replica ให้คุณผู้ชมนึกถึงความแตกต่างระหว่าง CBR 600 RR Super Sport 600 cc ที่มีแรงม้าสูง กับ CBR 650R Sport Touring ที่มีแรงม้าต่ำกว่า โดยกระแสข่าวในญี่ปุ่นได้มีการระบุว่า มันจะมาต่อยอดความสำเร็จของ CBR 400R หรือ CBR 500R และ CBR 650R โดยมันจะเป็นตัวท็อปของรถในตระกูล Sport Touring ของ Honda เปรียบไปแล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมนึกถึง Kawasaki ครับ ที่มีรุ่น ZX-10R แล้วก็มีรุ่น Ninja 1000 SX เป็น Sport Touring ที่ขายควบคู่กัน โดย ZX-10R นั้นจะมีแรงม้าเต็ม 204 แรงม้า ขณะที่ Ninja 1000 SX จะมีเพียงแค่ 141 แรงม้า เช่นเดียวกันครับ CBR 1000 RR มี 217 แรงม้า แต่ว่า CBR 1000R นั้นจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 145 แรงม้า โดยจะมีการใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของรุ่น CB 1000R Neo Sport Cafe พูดง่ายๆก็คือว่า Honda จะนำโครงสร้างและเครื่องยนต์ของ CB 1000R มาใส่ Full Fairing เข้าไปในสไตล์ของ Sport Touring พื้นฐานสเปคของเครื่องยนต์นั้นอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้ 145 แรงม้า ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานในการเดินทางไกล หรือทำความเร็วได้เฉียด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เน้นความจัดจ้านนะครับแบบ Super Sport CBR 1000 RR ที่มีแรงม้าสูง ความเร็วสูง เชื่อว่าถ้ามีการพัฒนาออกสู่ตลาดอย่างจริงจังแล้วก็ top speed ระหว่าง 260 ถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้แน่นอนครับ จุดเด่นของมันก็คือว่ามันจะมี Pro Arm หลังที่หลายคนชื่นชอบ เช่นเดียวกับ CB 1000R Neo Sport Cafe นั่นเอง สรุปง่ายๆก็บอกไปแล้วครับว่า มันจะเป็นการนำ CB 1000R มาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ในสไตล์ของ Sport Touring และทำราคาลงมาให้ทุกคนจับต้องได้ อาจจะอยู่ระหว่าง 500,000 ถึง 600,000 บาท โดยจะมีราคาที่แพงกว่า CBR 600 RR ระหว่าง 100,000 ถึง 150,000 บาท เรื่องราวของ CBR 1000R จะเป็นอย่างไร จะมีตัวตนจริงหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ